สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่เราจะมาพิเคราะห์พิจารณาการโคจรยกย้ายของดาวพระพุธนะคะ ดาวพระพุธณปัจจุบันนี้ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีนค่ะแต่ในวันที่ สิบ มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพุธจะมีการโคจรวิปริตผิดเพี้ยน โคจรถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุมมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูนะคะ ก็เป็นช่วงที่แต่ละลัคนาราศีอาจจะต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบ เพราะดาวพระพุธได้โคจรมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่อริคู่ศัตรูด้วยดังนั้นเพื่อเป็นการไม่ประมาทนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้จึงจัดทำมาเพื่อเตือนสติเพื่อบอกกล่าวให้กับแต่ละลัคนาราศีได้ระมัดระวังกันค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะณปัจจุบันนี้ดาวพระพุธได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีมีน อยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตาอยู่ในเรือนลาภผลนะคะ สมัยก็มองว่าสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะเป็นช่วงที่คุณหาเงินได้คล่องตัวนะ หรือมีเกณฑ์ได้เจอกับช่องทางทำเงินใหม่ๆ แม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้สร้างเงินยังไม่ได้สร้างรายได้ แต่มันก็มีข่าวดีเข้ามาแล้วว่าคุณได้เจอช่องทางใหม่ๆ ได้เจอช่องทางที่หลากหลายนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณดีๆให้แก่ชาวลัคนาราศีพฤษภในหลายๆคนหลายๆท่านนะ ในช่วงวันที่ สิบ มีนาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนปุตตะดวงนี้ ได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีกุมค่ะ เป็นการโคจรวิปริตผิดเพี้ยนมาจากปกติดวงดาวจะต้องเดินไปข้างหน้าจากราศีมีนไปสู่ราศีเมษ แต่นี่เป็นการโคจรถอยหลังมาอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงาน เพราะฉะนั้นมันก็มีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ต้องระมัดระวัง การที่ดาวพระพุธดาวการเงินมาอยู่ในเรือนกัมมะนั่นหมายความว่าช่วงนี้งานของคุณจะเริ่มมีความคึกคัก หาเงินหาทองได้ ได้ผลประโยชน์จากการทำงาน หรือมีออเดอร์ มีการสั่งงาน มีการจ้างงานเกิดขึ้น ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้ดีมาก โดยเฉพาะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจานักร้องนักแสดงนะคะ เกี่ยวข้องกับออกออกสื่อออกกล้อง อินฟลูเอนเซอร์ ครีเอเตอร์ ทั้งหลายจะมีมุมที่ดีคึกคักอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ และดาวพระพุธเนี่ย โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีการทำสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อาจจะมีเกณฑ์เซ็นสัญญาจ้างงาน อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารหนังสือที่คุณเคยยื่นมาก่อนหน้านี้ ได้รับการอนุมัติ ได้รับการยินยอมนะคะ หรือบางทีเรื่องราวต่างๆที่คุณดำเนินเกี่ยวกับการทำงานมันอาจจะให้ลาภผลที่ดีต่อคุณก็ได้ นี่คือสิ่งดีๆที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะได้รับมา นะคะได้โชคได้ลาภได้เกิดเรื่องราวใหม่ๆมีไอเดียมีบุตรบริวารคอยเกื้อหนุนสนับสนุนและ support มีเงินฟลุกๆจากการทำงานมีผลประโยชน์มีลาภผลเกิดขึ้นจากการทำงานค่ะแต่ในด้านที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังดาวพระพุธที่โคจรถดถอยมาอยู่ในราศีกุมเนี่ยมันเป็นช่วงที่ดาวพระพุธอ่อนแรงอ่อนกำลังหรือมีความเสื่อมเพราะเขาโคจรวิปริตผิดเพี้ยน และดาวพระพุธเนี่ยมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระราหูซึ่งดาวพระพุธและดาวพระราหูนั้นไม่ถูกกันเป็นดาวคู่อริเป็นดาวคู่ศัตรูเมื่อดาวที่ไม่ถูกกันแล้วก็มาอยู่ในบ้านเรือนของดาวคู่อริคู่ศัตรูแบบนี้ทำให้งานของคุณมันมีความยุ่งวุ่นวายมีเรื่องโกลาหลมีเรื่องปวดหัวเข้ามาเกี่ยวกับการงานโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองตัวเลขงานบัญชีการเงินการธนาคารงานไฟแนนซ์อาจจะมีความยุ่งเหยิงยุ่งยากเกิดขึ้นในช่วงนี้แก้แล้วแก้อีกซ้ำแล้วซ้ำอีกทำอะไรไปก็โดนติกลับมาทำอะไรไปลูกค้าไม่พอใจก็ต้องแก้ใหม่ทำใหม่ลักษณะนี้เป็นต้นหรือบางทีคุณไหว้วานให้คนอื่นทำอะไรแทนคุณเขาก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนี่แหละค่ะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องพึงระมัดระวังเรื่องของผลประโยชน์การเงินการทองที่เคยตกลงเคยสัญญากันไว้ว่าคุณจะต้องได้รับเท่านั้นเท่านี้ส่วนแบ่งที่คุณจะได้มันอาจจะไม่ได้ตามนั้นมีเกณฑ์ที่จะถูกบั่นทอนถูกลดลงมีคนตัดหัวคิวมีคนมาหักเปอร์เซ็นต์จากคุณก็ว่ากันไปมันเป็นจังหวะนี้นะคะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะต้องระมัดระวังและรัดกุมในเรื่องของการสื่อสารทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์การคุยต่อหน้าการส่งข้อความส่งไลน์ส่งอีเมลหากันต้องพยายามเลือกใช้คำพูดที่ดีเหมาะสมให้รู้จักกาลเทศะในเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารอย่าไปพูดตามอารมณ์อย่าพูดตามใจอย่าพูดเอาสนุกปากอย่าพูดในเชิงของทีเล่นทีจริงมันจะทำให้เราดูไม่มีความน่าเชื่อถือนะคะมันจะทำให้ผู้คนไม่เชื่อถือในตัวเราทำให้เราไม่มีวุฒิภาวะเพราะฉะนั้นต้องพูดให้หนักแน่นพูดจาให้มันเน้นย้ำไปให้ตรงประเด็นตรงจุดมีเหตุมีผลและทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง นะคะจึงจะสร้างความน่าเชื่อถือหรือว่าสร้างเครดิตให้กับคุณได้ดีมากกว่า ระยะนี้หากชาวลัคนาราศีพฤษภจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานต้องมีการเตรียมตัวก่อนนะคะอย่าไปคิดว่าจะไป หาเอาดาบหน้าไปลุยเอาดาบหน้าจะไปพึ่งน้ำบ่อหน้าไม่ได้ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานสำคัญมากอย่างเช่นถ้าคุณจะต้องไปสัมภาษณ์งานให้ซ้อมอยู่หน้ากระจกซ้อมพูดฝึกฝนนะคะในการตอบคำถามลองคิดประเด็นว่าเอ๊ะเขาจะถามอะไรเราเขาจะสัมภาษณ์อะไรเราลองทบทวนลองซ้อมกับตัวเองก่อนไม่ใช่ว่าอ้าวเดี๋ยวไปด้นสดเลยเดี๋ยวไปลุยเอาดาบหน้าเลยแบบนั้นอันตรายนะคะอาจจะตะกุกตะกักทำให้คุณคิดไม่ออกนึกไม่ออกได้และถ้าเป็นการคุยกับลูกค้าคนสำคัญสำคัญในเรื่องของการทำงานเตรียมแผนสำรองเอาไว้ด้วยถ้าแผนหนึ่งมันไม่เป็นไปตามที่ลูกค้าเขาชื่นชอบไม่เป็นไปตามที่คุณคิดไว้มีแผนสองแผนสามอะไรให้ลูกค้าได้เลือกบ้างนี่แหละค่ะคือลักษณะของการทำงานเราไม่ควรที่จะคิดในด้านเดียวเราต้องคิดให้รอบด้านวางแผนให้รัดกุม นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานและการเรียนด้วยนะรวมไปถึงการเรียนนะคะเอ๊ะถ้าวิชานี้เราสู้ไม่ไหวเรา drop ก่อนไหมหรือถ้าเรา drop แล้วเราจะมาเริ่มต้นอีกทีตอนไหนเราต้องเรียนอย่างไรคบเพื่อนแบบไหนมันครอบคลุมในหลายๆจังหวะของชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะดาวพระพุธเป็นดาวกระดุมพระ ชาวลัคนาราศีพฤษภไม่เหมาะที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะดาวกระดุมพระโคจรวิปริตผิดเพี้ยนแบบนี้แต่ถ้าเป็นการลงทุนไปกับด้านการงานการสต็อกของสต็อกสินค้าอันนี้ทำได้ลุยได้นะคะลงทุนได้แต่ถ้าเป็นคนอื่นมาขอหยิบยืมเงินคุณนะคะทำให้คุณลำบากใจมาเล่าปัญหาความทุกข์ความหนักใจให้คุณฟังสุดท้ายมาขอหยิบยืมเงินคุณอันนี้ก็ต้องพิจารณากันให้ดีเนาะดูว่าคนนั้นเขาเคยมีบุญคุณหรือว่าเคยช่วยเหลืออะไรเรามาก่อนไหมมันต้องพิจารณาให้รอบด้านค่ะอยู่ดีๆจะไปช่วยเขาโดยที่ไม่มองเครดิตของเขาหรือว่าไม่ได้มองที่มาที่ไปของเขาเลยมันก็ไม่ได้นะดาวพระพุธเป็นดาวปุตตะมาโคจรสถิตอยู่ในเรือนกัมมะคุณอาจจะมีโชคทั้งจากคนที่อายุน้อยกว่าคนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณและในขณะเดียวกันก็อาจจะมีเรื่องราวยุ่งยากใจวุ่นวายใจเรื่องราวปวดหัวเกี่ยวกับลูกน้องบริวารได้เช่นกันใครที่เป็นหัวหน้างานเป็นผู้บังคับบัญชางานเป็นเจ้านายเป็นเจ้าของกิจการนะที่มีลูกน้องเนี่ย ลูกน้องอาจจะสร้างปัญหาให้กับคุณได้นะเป็นส่วนมากมันจะเป็นปัญหาจุกจิกนะคะก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรในเรื่องของการทำงานทำงานผิดพลาดตกหล่นบ้างล่ะหรือบางทีไม่ทำตามคำสั่งหรืออาจจะถกเถียงคุณในบางช่วงบางตอนแต่ในขณะเดียวกันมุมดีๆก็มีค่ะลูกน้องบริวารอาจจะขยันขันแข็งหรือช่วยเหลือ support คุณเต็มที่เวลาที่คุณมีปัญหาเรื่องราวเหล่านี้ก็เกิดขึ้นได้ไม่ได้หมายความว่าจะมีแค่ผลเสียเพียงอย่างเดียวนะคะแล้วดาวพระพุธไม่ได้สถิตอยู่ที่ราศีกุมเป็นระยะเวลานานมากมายนะก็คืออยู่ที่ราศีกุมในเรือนกัมมะเนี่ยระยะเวลาประมาณสิบแปดวันแม้จะเป็นช่วงสั้นๆแต่ก็สามารถส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้เพราะดาวพระพุธเป็นดาวที่ให้ผลค่อนข้างเร็วนั่นเองค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ